สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับเขยสกลพาลุยคือเก่าครับพี่น้อง สิพาออกหาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้กะหลังเลิกงานครับ มาแต่หาเงินหาคำครับ มื้อนี้ก็มาหากินลาดแลงครับพี่น้อง บ่าย 3 โมงครับผม เอาครับ มาถ้าลุ้นถ้าชมกันครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ลุยเลยครับ ระยะ 36 กับ 27 ครับ เอาครับพี่น้อง มาถ้าลุ้นครับ ปลานี่ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม เวลาก็บ่หลายครับพี่น้อง บ่าย 3 โมงกว่าๆ ครับผม ปลาเข้าเล่นครับ แต่บ่ยอมกินเหยื่อพี่น้อง กินนี่แหละครับพี่น้อง ชิงหลิวหากินนี่แหละครับ ปลากะมังครับพี่น้อง ปลากะมัง มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ้ย เข้ามาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ย ไซส์งามๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ มันหมานครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม มื้อนี้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย เอาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ก็หลุดครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับผม ปลากะมังครับเมื่อกี้นี่ หรือว่าจะเป็นปลาปากกะบ่ฮู้ครับ เห็นขาวๆ ครับ ไซส์โลหรือเกือบโลอยู่ดอกครับพี่น้อง กินระยะ 27 ครับ น้ำประมาณเมตร 20 ครับผม โอ้ย เสียดายครับ เอาครับ เอาใหม่ครับ ยังเทื่อมีตัวเข้ามาอีกครับผม พลาดเลยครับผม ครับ กลับมาลองใหม่ครับผม ว่าจะมีตัวเข้าบ่ครับพี่น้อง เสียดายครับผม ไซส์งามอยู่ครับ เพราะว่าบ่ได้มัดเซฟนะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ก็เลยงัดไว้เลยครับ 27 เอาครับ รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องติดเซฟครับ เพราะว่าฟอดปลาเข้าครับ บ่รู้ว่าจะเป็นฟอดปลาหยังครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็เจอไปแล้วครับ บ่ได้มัดเซฟ <laughs> งัดอย่างเดียวครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ มันก็เลยเรียบร้อยครับผม ก็เลยต้องมัดเซฟครับ กันครับผม เพราะมีฟอดปลาเข้าครับ บ่รู้ว่าจะเป็นฟอดปลาหยังครับ นะครับ เข้าเล่นครับ ปลาน้อย ตัวนี้ปลาน้อยครับ เอาครับ ใส่เสไปครับ ลองมึงครับผมบัดนี้ ผม เพราะว่าตอนนี้ปลากำลัง ทุ่นกำลังโยกขึ้นโยกลงครับ คิดว่าต้องเป็นปลาใหญ่แน่นอนครับผม ต้องเป็นปลากะมังใหญ่ครับ บ่ซั้นกับปลาปากนะครับพี่น้อง เล่นทุ่น ปลาน้อยบ่น่าสิใส่ครับแบบนี้ เพราะว่าฟอร์ดมันใหญ่แฮงครับ ฟอร์ดปลาเต็มเลยครับนี่ ทางหน้าเบ็ด 27 ครับผม ทุ่นเดิน อุ้ย อุ้ย ทุ่นเดิน โอ้ย พี่น้อง ไอ้ตัวนี้มันพาทุ่นเดินครับพี่น้อง <laughs> หอยจูบ โอ้ย เงือดพี่น้อง หอยจูบพี่น้อง <laughs> หอยจูบ หอยจูบ เอา คือไปทางนั้น หอยจูบ หอยจูบ ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่าเวลาไม่เยอะ ไป มุดแล้วครับ มุดแล้วตอนนี้ อุ้ย หลุดพี่น้อง โอ้โห หลุดแล้ว หลุดแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ หลุดครับ หลุดพี่น้อง ถอน อุ้ย ไม่ถอนนะครับรุ่นนี้ โอ้โห ของใหญ่อยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย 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 เอาสิครับ เอาสิครับ อย่านะครับ อย่านะครับ โอ้ย อย่านะพี่น้องเอ้ย อย่านะครับ โอ้ย อย่านะครับ อย่านะครับ อย่าหลุดอีกนะครับ อย่าหลุดอีกนะครับ มาสิครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไม่ยอมครับ ไม่ยอม มา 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 มาแล้ว โอ้โหย โอ้ย อะไร อะไร อะไรกันนี่ โอ้ย โอ้ย ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไปแล้ว ไม่ยอม โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว ยอมแล้ว อุ้ย ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง อย่างนี้สิครับ อย่างนี้สิครับ มันก็แจ๋ว นี่พี่น้อง มาครับผม ปลากะมังไซส์ใหญ่ หลุดไปกะสิตึงกว่านี้ครับตัวนั้น แม่นว่ามันหลุดไปมันตัวใหญ่นะครับ ตัวนั้นมันใหญ่ดีครับ มันดึงบ่มาเลยครับ มันมุดครับ บ่ยอมขึ้นครับตัวนั้น เอาครับ มันหมานครับ ลุยต่อครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ล้นมือ อะยะ เอ้ย สุดยอดเลย ไป เอาครับ รู้สึกว่ามื้อนี้ผมสิใส่เบ็ดน้อยครับผม ใส่ 0.5 นะครับ กับ 0.3 ครับ มางวดหน้าผมสิเปลี่ยนออกเป็น 0.5 กับ 1 ครับผม เป็นเบอร์ 1 เลยครับ ปลามันกะตัวงามนะครับ ไหลลงครับ ไหลลง ไหลลง โอ้โห ตัวนี้ก็น่า อุ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกแล้วครับ อีกแล้ว โอ้ย อีกแล้วครับ อีกแล้ว โอ้ ไปอีกแล้วครับพี่น้อง แม่ ไซส์งามครับเมื่อกี้นี่ โอ้ย อะไรขนาดนี้ครับ มื้อนี้มีแต่หลุดกับหลุดครับพี่น้อง วันนี้วันปล่อยปลา <laughs> เอา บ่เป็นหยังครับ ตัวไปก็ปล่อยไปครับ เอาไหมครับผม เอา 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 เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ไซส์นี้ก็จะสวยอยู่ครับ โอ้ย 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 เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เอาอีกแล้วครับผม วันนี้เป็นวันปล่อยปลาครับผม อื้อหือ โอ้ มื้อนี้สงสัยสิก้าวขาผิดข้างครับพี่น้อง มื้อนี้หลุดอย่างเดียวครับผม โอ้ มีแต่หลุดกับหลุดครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ปล่อยไปนำแน่ครับผม มันก็อยากย้อนแสงหน่อยจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> อยากมืดๆ ครับผม เพราะว่านั่งท่อแดดพอดีครับ วันนี้เป็นวันปล่อยปลาครับ ปล่อยอย่างเดียวครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไม่รู้ครับ ปล่อยอย่างเดียว ปลาเล็กปลาน้อยเข้าเล่นอีกแล้ว จึก อุ้ย อีกแล้วพี่น้อง อุ้ย หนักตึงเลยพี่น้อง ดูพี่น้อง หลักฐานครับผม เกล็ดครับ นี่ครับ หลักฐานครับ <laughs> เกล็ดขึ้นมาเลยครับ โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย วันนี้วันปล่อยปลาจริงๆ ได้แต่เกล็ดพี่น้อง โอ้ กินบ่ได้เด้อ เกล็ดมัน ผมต้องการตัวครับ ต้องการตัว ไม่ได้ต้องการเกล็ดมัน ตึง อุ้ย นี่ อุ้ย เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ อุ้ย อะไรวะ ปลาครับ มีแต่ไซส์งามครับผม มื้อนี้ มีแต่รุ่นนี้ครับ 4 นิ้วหรือว่าฝ่ามือครับผม เบิ่งน้ำหนักจากคันแล้วครับ แจ๋วครับ งัดบ่ขึ้นครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้ปล่อยหลายครับ ปล่อยหลายแบบ อื้อหือ เลยครับ เอาอีกแล้วครับตัวนี้ บ่เท่าไรดอกครับ บ่เท่าไรดอกตัวนี้ ปล่อยแบบสุดยอด โอ้ หลุดพอดีครับ ปล่อยเป็นปล่อยครับมื้อนี้ <laughs> ปลาเข้าดีครับ ใช้เวลาบ่หลายครับมื้อนี้ ชั่วโมงกว่าๆ ครับ ถือว่าโอเคเด้อครับพี่น้อง ปลาเข้าแบบนี้ ผมก็บ่ได้ค่อยได้ถ่ายนะครับ ช็อตหลุด ช็อตเบ็ดขาดก็มีครับ แต่บ่ได้ถ่ายครับผม มันเป็นจั่งใดล่ะครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ อู้ เอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย โอ้ย ตายเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับนานาครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิปล่อยแบบใดครับ ปล่อยเป็นปล่อยครับผม เข้าเป็นเข้าครับ เอ้ย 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 เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว อย่านะ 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 บ่ปานใดครับตัวนี้ บ่ปานใดครับตัวนี้ บ่ปานใดครับ เอ้ย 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 บ่ปานใดครับตัวนี้ นี่มันยังมากับเราอยู่ ดึงมันยังมาอยู่ นี่ครับ มันยังมากับเราอยู่ ผมรู้สึกว่าผมสิใส่เบ็ดน้อยโพดครับมื้อนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดครับงวดหลัง เพราะมันสิค่ำครับมื้อนี้ บ่เปลี่ยนครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ปลาเล็กเข้าอีกแล้ว มา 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 นี่ครับ ตอนผมลงทีแรกนะครับเนาะ ฟอดปลาเข้าหลายคักครับ แสดงว่าหมู่ปลานี่แหละครับ ปลาจะกลางนะครับ หรือว่าปลากระมังนะครับ มันเข้า หรืออาจจะมีปลาอื่นปนมานำกะเว้าบ่ได้ครับ เพราะว่าช่วงที่เบ็ดขาดผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าบ่ได้เปิดกล้องนะครับ ผมลั่นขึ้นมาอัดกันน้อยเดียวครับ ตัดไปเลยครับตัวนั้น ก็สิใส่โลอยู่ครับ เพราะว่า 0.5 ครับ สายผม ไอ้ <laughs> บ่ผิดครับ 2.5 ครับ สายหนา มาครับ มาลุ้นกันใหม่ครับ สิบ่มาโยกเล่นครับผม อันนี้ นี่ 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 กินเบาใช่ไหม เห็นไหมครับ ไซส์งามครับผม นี่ครับผม ไซส์สวยๆ ครับ เข้าอีกแล้วครับ เข้าอีกแล้ว มา มา ไซส์งามอยู่ครับตัวนี้ ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ไซส์งามอีกคือเก่าครับผม ไซส์นี่งัดขึ้นสบายอยู่แล้วครับ นี่เม็ดเขาครับผม ปลา สงสัยเป็นปลาจะกางใหญ่แน่นอนครับ หรือว่าปลากะมังนั่นเองครับผม <laughs> เล่นทุ่นครับ โยกไปโยกมาครับ นี่ครับ ไม่ไซส์ไม่ใหญ่ปานใดตัวนี้ นี่ ยกเลย นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่สวย ชิงหลิวมือแฝดครับ แฮงค่ำแฮงเข้าครับปลามานี่ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับ นะครับ <laughs> โอเคครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว ไม่รู้จะอะไรนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ อุ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้วครับ มาเลย โอ้ย ปล่อยปลาแต๊ๆ วันนี้ วืด นี่ เอาแบบนิ่มๆ ครับผม โอ้โห ดู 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 บ่ขึ้นครับ ยังบ่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นครับ กะสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ แบบนี้ แล่นขนาดนี้ครับ โอ้ย อยากมีกล้องจับเด้ โอ้ย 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 มาติล่ะ มาติล่ะ โอ้ย ไม่น่าล่ะ เกาะสตะขี้หลังครับ ไม่ได้เอาปากกินครับผม มา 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 นี่ <laughs> เอ้ย เอาตะขี้หลังกินครับ เพื่อเบ็ดไปเบ็ดมาอยู่พี่น้อง ไม่น่าแล้ว ถึกจะแรงนัก ไม่น่าแล้ว คือแห้งแท้สะดอก เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ ปลาเล็กครับ ปลาเล็ก ปลาเล็กแต่ไม่ขึ้นครับ อย่าหลุดเด้อ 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 โอ้ ไม่เล็กแล้วครับ ไม่เล็กแล้ว ไม่เล็กแล้ว อุ้ย อุ้ย บ่น้อยแล้วครับ บ่น้อยแล้ว บ่น้อยแล้วครับ บ่น้อยแล้ว บ่น้อยแล้วครับ มา มาสิลูก มาสิลูก โอ้ย โอ้ย อย่าเด้อ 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 โอ้โห อย่าเด้อ อย่างนี้สิครับ แจ๋วเลยพี่น้อง แจ๋วเลย อุ้ย นี่ครับ นี่ครับ โยโห อะไรครับเนี่ย สุดยอดเลยครับ ไซส์งามๆ เลยครับ เฮ้ย นี่ครับ รุ่นนี้ไม่เล็กแล้วครับ รุ่นนี้ไม่เล็กแล้วครับ แฮงค่ำแฮงเข้าครับ นานาครับ มื้อนี้หลุดไปหลายตัวครับพี่น้อง มันปล่อยเป็นปล่อยครับ เอายังไงครับ เอายังไง เอาแล้วครับ เอายังไงครับ เอายังไง อุ้ย ดอกนี่ครับ ตัวเล็กครับ ตัวนี้ตัวเล็ก ปล่อยไปก่อนครับ ตัวเล็ก ฟ้าวเอาครับ ปึ๊ก นี่ ไม่เล็กแล้วครับ ไม่เล็กแล้ว ไซส์งามอยู่แบบนี้ นี่ ไซส์งามอยู่ นี่ ไม่เล็กแล้วครับ ไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ เอา อาการทุนถอนครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนครับ มันเป็นมันครับวันนี้ โอ้ย ไปจ้อย เอาบ่ทันไปจ้อยครับพี่น้อง โอ้ย ใส่หลายคันครับ รู้สึกว่าฟอร์ดสิเข้าหลายซะเหลือเกินครับ ค่ำมา ถอนเหรอ ไม่ถอนแล้วครับ ตัวก็สวยอยู่ครับแบบนี้ ตัวก็สวยอยู่ครับแบบนี้ น้ำวุ่นเลยครับ น้ำวุ่นเลยครับ โอ้ย ตัวนี้ก็จมลงไปแล้ว จมลงไปแล้ว เอ้ย ยกเลย นี่ สวยงามอยู่ครับ เอาครับผม มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับผม ก็สิเตรียมของเก็บกลับบ้านครับ จึ๊ก นี่ ว่าจะกลับบ้านก็ขึ้นมาสิจ้า โอ้โห โอเคครับ โอเคครับ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับ อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งหลุดเด้อ นี่ เป็นไงครับ เป็นไง หมานครับ เอาครับ เก็บของกลับบ้านเลยครับผม ใส่งามๆ อยู่ครับ ครับ นะ ดูผลงานเลยครับผม ผลงานกันเลยครับ เวลาชั่วโมงกว่าๆ ครับผม แจ๋วอยู่พี่น้อง ใช่ละ โอ้ โอ้ย มันสุดยอดครับ มันสุดยอด เห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ โอ้ จะใส่เป่งๆ นะครับผม นี่ครับ โอ้ย ใส่งามๆ เลยครับ ผลงานวันนี้ก็งามครับผม มื้อนี้ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผม สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เขยสกลด้วยนะครับเด้อ เพราะคลิปหน้ามีกำลังแรงใจคลิปต่อๆ ไปครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีครับ